อย่าซ่ากับคนไทย ความอ่อนน้อมถ่อมตนที่ซ่อนอยู่ภายใต้รอยยิ้ม ประเทศไทยเป็นดินแดนแห่งวัฒนธรรมประเพณีและความงดงามที่หลากหลายไม่ว่าจะเป็นอาหารอร่อยระดับโลกสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงามตระการตาหรือแม้แต่ความเป็นมิตรของผู้คน แต่ในขณะเดียวกันคนไทยก็มีเอกลักษณ์ในเรื่อง ความอดทน และความสุภาพที่บางครั้งอาจทำให้คนภายนอกเข้าใจผิดว่าพวกเขาเป็นคน ยอม หรือไม่กล้าโต้ตอบ อย่างไรก็ตามหากคุณพยายามซ่ากับคนไทยคุณอาจได้รับบทเรียนที่ยากจะลืมเลือนเพราะภายใต้ความอ่อนโยนและความสงบเงียบเหล่านั้นมีพลังและศักยภาพที่สามารถเปลี่ยนสถานการณ์ได้อย่างคาดไม่ถึง 1. ความอ่อนน้อมถ่อมตน พลังที่ซ่อนอยู่ คนไทยถูกสอนมาตั้งแต่เด็กให้เคารพผู้อาวุโสรู้จักกาลเทศะและใช้วาจาสุภาพการแสดงความโกรธหรืออารมณ์รุนแรงในที่สาธารณะถือเป็นเรื่องไม่งามและไม่เหมาะสม ดังนั้นเมื่อเผชิญหน้ากับพฤติกรรมที่ไม่สุภาพหรือการกระทำที่ไม่เหมาะสมคนไทยมักจะเลือกที่จะอดทนและไม่ตอบโต้ทันที อย่างไรก็ตามการที่พวกเขาไม่แสดงออกไม่ได้หมายความว่าพวกเขาไม่มีความรู้สึกหรือยอมแพ้หากคุณซ่าหรือลองดีกับคนไทยมากเกินไป สิ่งที่คุณอาจพบคือการตอบโต้ที่คมคายและชาญฉลาด ซึ่งอาจทำให้คุณตกอยู่ในสถานการณ์ลำบากโดยไม่รู้ตัว ตัวอย่างเช่นในกรณีที่มีการโต้เถียงหรือขัดแย้งคนไทยมักจะใช้วาจาสุภาพในการแก้ปัญหา แต่หากคุณยังคงกดดันหรือแสดงพฤติกรรมไม่เหมาะสมพวกเขาก็พร้อมที่จะใช้การเสียดสีหรือสำนวนภาษาไทยที่แฝงความหมายลึกซึ้งเพื่อตอบกลับคุณอย่างแนบเนียนจนคุณไม่ทันได้ตั้งตัว 2. ศิลปะแห่งการไม่ตอบโต้ แต่ชนะใจคนรอบข้าง คนไทยมักจะหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้าหรือการทะเลาะเบาะแว้งโดยเฉพาะในสถานการณ์ที่มีผู้คนจำนวนมาก เพราะพวกเขาตระหนักดีว่าการแสดงอารมณ์รุนแรงอาจทำให้ภาพลักษณ์ของตนเองเสียหายแทนที่จะโวยวายหรือโต้เถียงกลับคนไทยมักจะเลือก ยิ้ม หรือ นิ่ง เพื่อลดความตึงเครียด อย่างไรก็ตามการนิ่งนี้ไม่ได้หมายความว่าพวกเขาไม่มีปฏิกิริยาหากคุณลองดีหรือซ่ากับคนไทยมากเกินไปพวกเขาอาจเลือกที่จะตัดขาดจากคุณโดยไม่บอกเหตุผลหรือใช้การเมินเฉย ซึ่งเป็นวิธีที่ทรงพลังมากกว่าที่คิดเพราะมันสร้างระยะห่างระหว่างคุณกับพวกเขาอย่างชัดเจน 3. ความเป็นมิตรที่ไม่ควรถูกทดสอบ คนไทยมีชื่อเสียงในเรื่องความเป็นมิตรและการต้อนรับแขกผู้มาเยือนคำว่า สยามเมืองยิ้ม สะท้อนถึงความอบอุ่นและความเอื้อเฟื้อของพวกเขาอย่างไรก็ตามความเป็นมิตรนี้ไม่ได้หมายความว่าพวกเขาจะยอมให้ใครก็ตามมาเอาเปรียบหรือทำร้ายจิตใจได้เสมอไป หากคุณพยายามซ่า หรือทำตัวเกินขอบเขตเช่นโกหกหลอกลวงหรือละเมิดกฎระเบียบคนไทยก็พร้อมที่จะเปลี่ยนจากยิ้ม เป็นจริงจัง ได้อย่างรวดเร็วและเมื่อถึงจุดนั้นคุณอาจต้องเผชิญกับผลลัพธ์ที่ไม่พึงพอใจ 4. ความอดทนที่มีขีดจำกัด คนไทยมีความอดทนสูงแต่ไม่ได้หมายความว่าพวกเขาจะทนทุกเรื่องได้ตลอดไปหากคุณพยายามทดสอบขีดจำกัดของพวกเขาเช่นพยายามเอาเปรียบทางธุรกิจทำร้ายความรู้สึกของพวกเขาหรือละเมิดศีลธรรมพวกเขาจะไม่ลังเลที่จะตอบโต้หรือแก้ปัญหาอย่างเด็ดขาด ในบางกรณีคนไทยอาจเลือกที่จะไม่ตอบโต้ทันทีแต่จะรอเวลาที่เหมาะสมเพื่อจัดการกับสถานการณ์เช่นการรวบรวมหลักฐานการปรึกษาหารือกับผู้อื่นหรือแม้กระทั่งการใช้กฎหมายเพื่อปกป้องสิทธิของตนเอง 5. สำนวนและภาษากาย อาวุธที่ทรงพลัง คนไทยมีความสามารถพิเศษในการใช้สำนวนคำพังเพยและภาษากายเพื่อสื่อสารความรู้สึกโดยไม่ต้องพูดตรงๆตัวอย่างเช่นหากคุณทำตัวไม่เหมาะสมหรือพูดจาหยาบคายพวกเขาอาจตอบกลับด้วยคำพูดที่ฟังดูสุภาพแต่มีความหมายแฝงเช่นขอโทษนะแต่คุณอาจจะเหนื่อยหรือเปล่าหรือไม่เป็นไรค่ะเราเข้าใจ นอกจากนี้การใช้ภาษากายเช่นการยกมือไหว้การหลบสายตาหรือการยิ้มบางๆก็เป็นวิธีที่คนไทยใช้เพื่อบอกใบ้ถึงความไม่พอใจโดยไม่ต้องพูดออกมาโดยตรง 6. บทเรียนจากชาวต่างชาติที่เคยซ่ากับคนไทย มีหลายกรณีที่ชาวต่างชาติเคยพยายามซ่าหรือทำตัวเกินขอบเขตในประเทศไทยเช่นการตะโกนโวยวายในที่สาธารณะการละเมิดกฎจราจรหรือแม้กระทั่งการทำร้ายจิตใจคนไทย ผลลัพธ์ที่ตามมามักจะเป็นการตอบโต้ที่ชาญฉลาดเช่นการใช้กฎหมายการแจ้งตำรวจหรือแม้กระทั่งการเผยแพร่เรื่องราวบนโซเชียลมีเดียซึ่งทำให้ชาวต่างชาติเหล่านั้นต้องเสียชื่อเสียงและถูกวิพากษ์วิจารณ์ 7. วิธีรับมือกับคนไทยอย่างเหมาะสม หากคุณต้องการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับคนไทยสิ่งสำคัญคือการเคารพวัฒนธรรมและประเพณีของพวกเขารวมถึงการแสดงความสุภาพและให้เกียรติซึ่งกันและกันต่อไปนี้คือเคล็ดลับ ในการรับมือกับคนไทยอย่างเหมาะสม ใช้วาจาสุภาพเช่น ครับ ค่ะ หลีกเลี่ยงการกระทำที่อาจทำให้พวกเขาอับอาย เคารพกฎระเบียบและวัฒนธรรมท้องถิ่น แสดงความขอบคุณและยกย่องเมื่อได้รับความช่วยเหลือ คนไทยเป็นคนที่มีความอ่อนโยนอ่อนน้อมและใจกว้างแต่ไม่ได้หมายความว่าพวกเขาจะยอมให้ใครก็ตามมาเอาเปรียบหรือทำร้ายจิตใจได้เสมอไป หากคุณพยายามซ่าหรือทำตัวเกินขอบเขตคุณอาจต้องเผชิญกับผลลัพธ์ที่ไม่คาดคิด ดังนั้นการเคารพและให้เกียรติซึ่งกันและกันจึงเป็นกุญแจสำคัญในการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับคนไทย อย่าซ่ากับคนไทย เพราะรอยยิ้มของพวกเขาอาจซ่อนพลังที่คุณไม่คาดคิดไว้ นี่คือความคิดเห็นของชาวต่างชาติที่เคยสัมผัสประสบการณ์โดยสะท้อนถึงมุมมองและบทเรียนที่พวกเขาได้รับจากการเผชิญสถานการณ์หรือพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมในประเทศไทย ความคิดเห็นแรก ตอนแรกผมคิดว่าคนไทยใจดีและยิ้มตลอดเวลาคงจะยอมให้คนอื่นทำอะไรก็ได้ แต่หลังจากที่ผมเจอเพื่อนร่วมงานคนหนึ่งที่พยายามโกหกและเอาเปรียบเงินเดือน ผมได้เห็นอีกด้านของพวกเขาเพื่อนร่วมงานคนไทยใช้วิธีพูดจาสุภาพแต่ชัดเจนจนเขาต้องสำนึกผิด แถมยังรวบรวมหลักฐานไปแจ้งผู้จัดการโดยไม่โวยวาย ผมเรียนรู้ว่าอย่าคิดว่าคนไทยจะยอมเสมอเพราะพวกเขามีวิธีจัดการปัญหาอย่างชาญฉลาด ความคิดเห็นต่อมา ฉันเคยไปเที่ยวสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ในไทยและใส่เสื้อผ้าที่ไม่เหมาะสมโดยไม่รู้ตัว มีหญิงไทยคนหนึ่งเดินมาบอกฉันด้วยน้ำเสียงสุภาพว่า ขอโทษนะคะแต่คุณอาจต้องคลุมไหล่เพื่อแสดงความเคารพ ฉันรู้สึกอายมาก แต่แทนที่เธอจะตำหนิกลับยิ้มและพาฉันไปหาผ้าคลุมฟรี ฉันได้เรียนรู้ว่าคนไทยไม่โกรธง่าย แต่พวกเขาก็มีมาตรฐานที่เราต้องเคารพ ความคิดเห็นต่อมา ผมเคยเจอชาวต่างชาติคนหนึ่งในผับที่พยายามทะเลาะกับพนักงานเสิร์ฟเพราะอาหารมาช้า พนักงานยิ้มและขอโทษ แต่เมื่อชายคนนั้นยังคงตะคอกใส่พนักงานก็พูดภาษาอังกฤษช้าๆและชัดเจนว่า หากคุณไม่พอใจ เราขอแนะนำให้คุณไปที่อื่น สุดท้ายชายคนนั้นโดนไล่ออกจากร้านแถมยังถูกวิจารณ์ในโซเชียลมีเดียผมเรียนรู้ว่าอย่ากดดันคนไทยเกินไป เพราะพวกเขามีศักดิ์ศรีและจะไม่ยอมให้ใครทำร้ายชื่อเสียงของตนเอง ความคิดเห็นต่อมา ฉันเคยเจอแม่ค้าในตลาดที่ยืนยันว่าราคาของเธอถูกที่สุดฉันลองต่อรองราคาแบบแรงๆเพราะคิดว่าเธอจะยอมแต่เธอกลับพูดเบาๆว่าถ้าคุณอยากได้ของถูกกว่านี้โปรดไปซื้อที่อื่นค่ะฉันตกใจมาก เพราะเธอไม่โกรธเลย แต่คำพูดนั้นทำให้ฉันรู้สึกผิด ฉันกลับไปขอโทษและซื้อของเธอในราคาที่เหมาะสม ฉันได้เรียนรู้ว่าอย่าทดสอบขีดจำกัดของคนไทย เพราะพวกเขามีวิธีตอบโต้อย่างแนบเนียน ความคิดเห็นต่อมา ตอนที่ผมขับรถในกรุงเทพผมเคยบีบแตรใส่แท็กซี่เพราะเขาขับช้า แต่แทนที่เขาจะโกรธเขาแค่เปิดกระจกและพูดว่าขอบคุณที่เตือนครับแต่คุณไม่ควรบีบแตรในเมืองนะ มันทำให้คนเครียดผมรู้สึกอายมาก เพราะเขาพูดถูก ผมเรียนรู้ว่าอย่าใช้ความก้าวร้าวกับคนไทย เพราะพวกเขามีวิธีสอนบทเรียนโดยไม่ทำร้ายจิตใจ ความคิดเห็นต่อมา ฉันเคยทำงานในบริษัทที่มีเจ้านายคนไทยคนหนึ่ง ตอนที่ฉันทำผิดพลาดและพยายามปัดความรับผิดชอบเขาไม่โวยวายแต่พูดกับฉันด้วยน้ำเสียงสงบว่า เราทุกคนทำผิดได้แต่สิ่งสำคัญคือการยอมรับและแก้ไข คำพูดนั้นทำให้ฉันรู้สึกสำนึกผิดและพยายามปรับปรุงตัวเอง ฉันเรียนรู้ว่าคนไทยไม่ใช้ความรุนแรงในการแก้ปัญหา แต่พวกเขามีวิธีทำให้คุณรู้สึกผิดอย่างเงียบๆ ความคิดเห็นต่อมา ฉันเคยเจอร้านอาหารที่คิดราคาแพงเกินไป ฉันพยายามเถียงกับพนักงานแต่แทนที่เขาจะโกรธเขาพูดว่า ถ้าคุณไม่พอใจ ทางเรายินดีคืนเงินครับ ฉันรู้สึกประทับใจมาก เพราะเขาไม่ได้เล่นตัวหรือโกรธแต่แสดงออกถึงความเป็นมืออาชีพ ฉันได้เรียนรู้ว่าอย่ากดดันคนไทย เพราะพวกเขามีวิธีจัดการสถานการณ์อย่างมีศักดิ์ศรี ความคิดเห็นต่อมา ฉันเคยเจอแม่บ้านในโรงแรมที่ฉันพักตอนที่ฉันตำหนิเรื่องความสะอาดห้องเธอไม่ตอบโต้แต่กลับพูดว่า ขอบคุณที่บอกนะคะเราจะปรับปรุงให้ดีขึ้น ฉันรู้สึกประทับใจมาก เพราะเธอไม่โกรธหรือเถียงกลับแต่แสดงออกถึงความตั้งใจในการทำงานฉันได้เรียนรู้ว่าอย่าประเมินความสามารถของคนไทยต่ำไป เพราะพวกเขามีความอดทนและความเป็นมืออาชีพสูง ความคิดเห็นต่อมา ตอนที่ผมไปเที่ยวในชนบทผมเคยลองต่อรองราคาผลไม้แบบแรงๆ เพราะคิดว่าคนขายจะยอมแต่เธอพูดเบาๆว่า ถ้าคุณคิดว่าแพงเกินไปคุณสามารถไปซื้อร้านอื่นได้นะคะ ผมรู้สึกผิดทันที เพราะเธอไม่โกรธแต่แสดงออกถึงศักดิ์ศรีของตัวเอง ผมเรียนรู้ว่าอย่ากดดันคนไทย เพราะพวกเขามีวิธีปกป้องตัวเองอย่างสุภาพแต่ทรงพลัง ความคิดเห็นเหล่านี้สะท้อนให้เห็นว่าคนไทยมีวิธีจัดการกับสถานการณ์ที่ไม่เหมาะสมอย่างชาญฉลาดและสุภาพแม้พวกเขาจะไม่ตอบโต้ด้วยอารมณ์รุนแรง แต่ก็มีวิธีทำให้ผู้ที่ซ่ากับพวกเขาต้องสำนึกผิดหรือเปลี่ยนท่าที การเคารพและให้เกียรติคนไทยจึงเป็นสิ่งสำคัญในการสร้างความสัมพันธ์ที่ดี